ท่านเทวดา เมตตามนุษย์วิญญาณสรรพสัตว์แล้วขอ เชิญเสวยน้ำชา ท่านเทวดามาโปรดมนุษย์แล้วอ้าว บัดนี้ถึงกาลเวลา ที่เป็นมงคลแล้วอ้าวเชิญเข้ามาลูกเอ้ย อันนี้ไป อ้าว
ถืออันนี้ไว้
ดังๆชื่อ
ขยับไปนิดนึง ค่ะชื่ออะไร
ชื่อดวงเดือนสิงห์จูค่ะ
ดวงเดือน มีปัญหาชีวิตคืออะไร
ตอนนี้สามีของลูกชื่อนายรังสรรค์สิงห์จู รับราชการ
สื่อให้เกี่ยวกับสามีเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
สามีชื่ออะไรจ๊ะ
พันตรี
พันตรีเป็นทหารเรือทหารอากาศ
ทหารอาทหารบกค่ะ
ทหารบก
ค่ะอยู่ทำงานอยู่โรงพยาบาลพระมงกุฎค่ะ ตอนนี้เกษียณแล้ว
เกษียณแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ตกจากหลังคาเมื่อปีหกสาม แล้วก็ผ่าตัดเอากะโหลกศีรษะออก
หมอว่าไงอ่ะ
ตอนนี้ก็ใส่
เขาเจอเขาได้รับอุบัติเหตุเหรอ
ใช่ค่ะ ตก
โดนอะไร
ขึ้นไปทำโซลาร์เซลล์บนหลังคา
ตกลงมาจากหลังคา
ตกมาจากหลังคา
ที่ไหนที่บ้านหรือที่ไหน
ที่บ้านค่ะ
ที่บ้านณเวลานี้อาการนอนอยู่ที่ไหน
นอนอยู่โรงพยาบาลค่ะ
โรงพยาบาลอะไร
พระมงกุฎค่ะ
โรงพยาบาลพระมงกุฎ
ค่ะ
เขาเคยไปทำงานอะไรในโรงพยาบาลพระมงกุฎหรือเปล่า
เป็นนายทหารการเงินค่ะ เป็นผู้ช่วย
ด้านการเงินเจ้าค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าค่ะ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการ ฝ่ายการเงินค่ะ
ฝ่ายการเงิน ในโรงพยาบาลพระมงกุฎเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อทหารการเงินพระ
หัวหน้าฝ่ายบัญชีและการเงินค่ะ
บัญชีและการเงิน
ผู้ผู้ช่วยอะค่ะ เป็นผู้ช่วย
เวลา ผ่านมากี่เดือนแล้วที่เจออุบัติเหตุ
อ่ามิถุนาหกสาม
หนึ่งมิถุนาหกสาม
วันที่แปดมิถุนาหกสาม
แปดมิถุนา
ค่ะ
หกสามบัดนี้ผ่านไปแล้วสี่ปี
ค่ะ หกสามตอนนี้ปีหกหก
หกหกหกเจ็ดแล้ว
อ๋อหกเจ็ดก็สามปีกว่า
สามปีสี่ปีประมาณ
สามปี
อ่าสามปีกว่า รังสรรค์สิงห์จู ป่วยนอนอยู่ที่โรงพยาบาล พระมงกุฎ ท่านเทวดา ด้วยเหตุผลอะไรถึงได้เจออุบัติเหตุ และต้องนอนป่วยต้องหลายปี
ชื่ออะไรท่านเอ๋ย
พันตรีรังสรรค์สิงห์จู
ชื่อรังสรรค์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เพราะอะไรกันใช่ไหมหนา
ใช่แล้ว
ถึงต้องนอนโดนทำเช่นนั้นครา
ใช่เลย
เห็นแล้วหนาท่านเอ๋ยเห็นแล้วแล เห็นแล้วแท้กรรมอดีตนั่นแหละหนอแต่ก่อนชายคนนี้เป็นชายกันแหละพอมือสังหารนั่นหนอแหละท่านแล
เป็นมือสังหาร สังหารแบบถูกกฎหมายถูกศีลธรรมหรือสังหารแบบไม่เป็นไปตามกฎกติกา
เป็นสายลับในราชการแล หากท่วงแท้นั่นแหละท่านเอ๋ยเขาไม่เปิดเผยกันหรอกหนานั่นแหละหนาอันความถูกต้องหรือไม่คราไม่มีตัดสินหนาหรอกท่านแล มีแต่ความถูกใจแค่นั้นท่าน ความถูกต้องไม่มีกันนั่นหรอกหนา มีแต่ถูกใจแค่นั้นครา เอาให้ถูกใจกูหนามึงจัดการมัน
โดยที่ ยังไม่ได้มีการ สืบสารหาข้อมูลสืบสาวหาข้อมูลความจริงหลักฐาน
ท่านไม่เข้าใจคำว่าปิดปาก
ปิดปาก
ไม่เข้าใจว่าปิดปาก หรือท่านเอ๋ย ไม่เข้าใจตรงนี้หรือกระไรเลย นั่นแหละเลยจึงตามมานั่นแหละ สังตือให้มันย่อยยับ ให้มันดับคาที่ตรงนี้หนอ ให้กระจุยให้กระจายนั่นแหละครับ นี่แหละนะคือหน้าที่มันแหละ ไอ้คนนี้ต้องใช้กรรมอีกหลายชาติ มึงต้องตกนรกโลกันอีกหลายหนหนา เพราะกรรมฆ่าไว้นานหลายชีวา เก่งกาจนักหนาองอาจเอ๋ย นี่แหละกรรมส่งผลแล้วสิท่าน ให้เห็นกันทันตาแล้วสิหนา ไม่มีใครเหนือกรรมในโลกา กรรมนั่นหนาเหนือจากกวาลเล ต้องเสวยทั้งนรกและมนุษย์ ยังไม่สุดกรรมยังไม่สิ้นหนา มีทางเดียวต้องเสวยนั่นแหละครับ เพราะกรรมหนักหนาสาหัสกัน
หากเป็นภาระหน้าที่ตามที่ทางการกำหนดมา จะมีความผิดด้วยมากน้อยเพียงใด
ท่านยังไม่เข้าใจที่ข้าพูด ถึงจะหน้าที่เอ่ยช่างเถิดหนา อันเข็นฆ่าปูปลายังกำเลยครับ นี่นั่นหนาเข็นฆ่ามนุษย์แล ท่านแยกแยะให้ออกสิท่านเอ๋ย ดูให้เลยกรรมคือเลยนั่นแหละหนายังไม่ได้วิเคราะห์กันแหละครับแต่ตัดสินหนาโดยการตัดตอนนั่นเอ๋ย
อ๋อไปตัดตอนก่อนไปตัดสินไปพิพากษาโดย
ท่านไม่เข้าใจคำว่าปิดปากหรือกระไร
เอ่อ
ข้านิสัยพูดทางมนุษย์แล้วสินะ ท่านยังไม่เข้าใจในกรรมมันหรือกระไรคะ ปิดปากหนาตัดตอนให้จบกัน
อ่าก็เข้าใจแต่กำลังถามว่าถ้าเป็นภาระหน้าที่เช่นทำงานตามคำสั่งของทางราชการว่าต้องไปสืบไปสาวไปหามาไปปิด ช่องช่องโหว่ช่องลับไม่ให้ใครมาทำ
มันมากมายหลายศพสิท่านเอ๋ย ทั้งศพเลยสืบสวนด้วยนั่นนะทั้งยังไม่ได้สืบสวนด้วยสิครับ
อ๋อ อ่า ถ้างี้ก็พอเข้าใจเพราะว่าบางอย่างยังไม่ได้เข้าขบวนการในการตรวจสอบเพียงแค่สันนิษฐานก็จัดการไปเลย
ใช่แล้วท่านเอ๋ยแต่ตอนจะไม่ยุ่งยากเลยนั่นแหละนะนี่แหละจึงเป็นกรรมแหละครับไอ้นี้หนาต้องเสวยอีกหลายชาติเลย
บัดนี้ภรรยา ผู้มี ความเป็นห่วงต้องการอยากจะช่วยเหลือ ปลดเปลื้องให้เบาบางลงจะได้ทำวิธีไหนอย่างไรบ้าง
เบาบางไม่มีหรอกท่านเอ๋ย ถ้าจะช่วยทำให้นั่นแหละนะมีสวดมนต์ภาวนาถือศีลนั่นแหละครับแต่จะช่วยได้มากนะไม่ได้เลย
เจ้าตัวตอนนี้สื่อสารอะไรได้บ้างไหม
พูดได้เล็กน้อย
พูดแล้วจำได้เปล่า
ค่ะ ไม่ไม่ไม่ได้
จำคนอะไรไม่ได้แล้วใช่ไหม
ไม่แน่ จำจำได้ค่ะหลวงพ่อจำได้แต่เขาจะสื่อสารเหมือนประมาณว่า น้ำในสมองมันเยอะอ่ะเขาจะ
แบบได้สั้นๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็อาจจะหลงลืมไปอาจจะเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่นไปเลย
ค่ะค่ะ อ่า อ่าใช่ค่ะ
ถ้าตามทางการแพทย์ก็ถือว่ามีเรื่องระบบสมองที่
ใช่ค่ะ
ที่สับสนและก็มีผิดปกติถ้าในเรื่องของวิญญาณอาจจะมีวิญญาณอะไรเข้าไปสิงสู่อยู่หรือเปล่าท่านเทวดา
คือ
มันมีอยู่แล้วท่านเอ๋ยแต่บอกท่านเลยนั่นแหละนะกรรมต้องเสวยกรรมก่อนนั่นแหละครับไม่มีหนทางหนาอย่างอื่นแล้วสิแล
เขาจะเข้าห้องผ่าตัดวันนี้ตอนบ่ายค่ะ
บ่ายวันนี้จะผ่าตัดค่ะ
บ่ายวันนี้จะผ่าตัดอีกเคยผ่าไปกี่ครั้งแล้ว
หลายครั้งมากเลยค่ะ
อ๋อ
ก็มันฆ่าไว้กี่ครั้งเล่า นับไม่ถ้วนคนเขาเลยสินะ
ผ่าตัดหลายครั้ง
นี่แหละต้องเสวยกรรมแหละครับ
เหรอ
ติดเชื้อแล้วก็ผ่าตัดเอาสายยางออกเอาสายยางเข้า จนร่างกายหนู
ทรุดไปหมดแล้ว
หนูหนูเซ็นไม่รับรักษาแต่เผอิญว่าดูหน้าเขาอะเอ๊ะทำไมหน้าเขาดูผ่องใสก็เลยปรึกษาคุณหมอว่า ทำยังไงได้บ้างอย่างสงสารเขา
ตายทั้งเป็นท่านเข้าใจไหมเล่า ให้มึงรู้ความทรมานเขานั่นหนา
หน้าเขาสดชื่น
ให้รู้ว่าเขาก่อนตายที่มึงจะฆ่าแหละครับหรือยิงเขาหนาก่อนตายแหละท่านแล เห็นไหมท่านกรรมมันน่ากลัวแท้ ให้ลูกศิษย์รู้เห็นเลยแหละหนาใครจะคิดทำชั่วระวังตัวแหละค่ะไม่ได้จบแค่ชาตินี้หนาแหละท่านแล
พอมีอำนาจใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
มีอำนาจมีอาวุธ
เก่งด้วยสิหนาแม่นด้วยสิครับ
โอ้โห
ตอนนี้นอนอยู่ เดี๋ยวบ่ายเนี่ยเดี๋ยวรอคิวแต่ผ่าตัดอยู่ค่ะหลวงพ่อ
เขาเป็นคนเด็ดขาดด้วยใช่ไหม
เขาเป็นคนใจดีค่ะคุณหลวงพ่อ
ใจดี
ค่ะชาตินี้เขาไม่ได้สร้างกรรมเลย
อ๋อ ชาตินี้เป็นคนใจดีแล้วยังไม่หมดเหรอ
ไม่ ไม่ฆ่ามดเลยสักตัวเดียว
ชาตินี้ไม่เอาอะไรใครแล้ว
ยุงก็ไม่ตก มีอยู่ในศีลห้า
แต่ยังมีกรรมเก่าหรือยังไงท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยฆ่าคนเป็นสิบท่าน ใช้ชาติเดียวจบกันหรือกระไรหนาจะใช้ยังไงให้มันจบแหละครับ ท่านไม่เข้าใจหนาหรือกระไร
ก็เข้าใจอยู่แต่ว่า เอาเป็นว่า คนที่อยู่ในครอบครัวก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดด้วยการช่วยเหลือมีทางไหนบ้างบุญกุศลใดๆวิธีการใดๆที่จะได้ช่วยเหลือปลดเปลื้องปลดปล่อยและบรรเทาให้หายไปได้บ้างก็เลยมา
ไม่มีบรรเทาท่านเอ๋ยถ้าอยากส่งเสริมบุญเลยนั่นแหละนะบุญอะไรทำได้มากก็ทำเถอะครับไม่มีบรรเทาหนาตอนนี้แหละท่านแล ต้องเสวยอย่างเดียว ต้องชดใช้อย่างเดียวท่านเอ๋ย
เขาจะสิ้นบุญไหม
กรรมเพิ่งเกิดขึ้นแล้วสิเลยอยู่มาปานนี้เลยมึงยังคิดว่าผัวมึงมีบุญอีกหรือ
หนูหนู
กรรมมากมายเสียสิ้นนั่นแหละ ทำเป็นแท้ว่าเป็นคนดีหนา มดไม่ฆ่าสักตัวนั่นแหละครับแต่ฆ่ามนุษย์หนาเป็นร้อยเป็นสิบเอ้ย
อดีตชาติ ส่งผลในชาติปัจจุบัน
ไม่ใช่แค่ชาติเดียวท่าน เดี๋ยวตายไปลงนรกก็เจออีกนะเดี๋ยวให้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือสัตว์นั่นแหละครับก็จะทุกข์ทรมานหนาเช่นนี้แหละ หาความสุขไม่มีท่านเอ๋ยจะทุกข์เลยอีกหลายชาตินั่นแหละนะข้าบอกไม่ได้นับไม่ถ้วนแหละครับแล้วแต่ชาติไหนหนาจะสร้างบุญได้นั่นแหละ
อ่าอ่าก็ทำหน้าที่ให้ตัวเองให้ดีที่สุด แล้วหมอเขาก็บอกว่าเดี๋ยวผ่าอีกเดี๋ยวก็ดูสุดเดี๋ยวพอพักพักหนึ่งก็ดูดูสว่างไสวขึ้นมาแล้วก็ทำว่า อาการพร้อมที่จะผ่าอีก
ใช่
ก็ผ่าอีก
หนูจะไม่ผ่าแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ก็แล้วแต่อันนี้แล้วแต่คือไปคิดเอง ไปคิดเอาเองไปพิจารณาเอาเอง แต่เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนนะเวลานี้เขาก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ปวดไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ใช่ค่ะ
เจ็บไม่ปวดก็
คนเจ็บปวดคือหนู
เจ็บปวดที่เธอ เอาไม่สามารถทำอะไรได้ขอคำแนะนำจะทำให้ดีที่สุดในฐานะภรรยาท่านเทวดาช่วยบอกกล่าวด้วย
ทำอะไรก็ทำสิท่านเอ๋ยก็บอกแล้วเลยแล้วสินะอยากทำทานหรือภาวนาแหละครับทำให้เขาหนาก็ทำไปสิท่านเอ๋ย
ไม่มีอะไรจำเพาะเจาะจงให้เป็นผล
ไม่
อ่าเธออยากจะทำบุญอะไรบ้าง
ตอนนี้หนูก็นั่งสมาธิอยู่นั่งวิปัสสนาอยู่ทุกวัน
ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน
ใช่ค่ะ
โอเค มันทุกข์ใจเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
หนูสงสารเขาค่ะที่เขาต้องต้อง คือตอนนี้ดูเหมือนร่างกายมันจะปฏิเสธการรักษาแล้วแหละหนู
ร่างกายเขาใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าหมอหมอท่านหนึ่งก็บอกว่าอ่าดูเหมือนว่าร่างกายเขาจะปฏิเสธสายยางที่ว่าเหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอม
มันเป็นพิษแล้ว
ใช่ใช่
มันเริ่มแบบ
อาจจะอ่า
ต่อสู้ไม่ได้แล้วภูมิต้านทานหมดแล้ว
แต่นี้หนูก็ยังลุ้นอีกครั้งหนึ่ง
ท่านรู้ไหมหญิงคนนี้ทำไมเล่า ถึงเกี่ยวข้องกันนั่นแหละหนาเป็นลูกน้องรู้เห็นสมคิดกันแหละครับที่วางแผนหนาแหละท่านแล
ไปกับลูกพี่ใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเห็นไหมเลยกรรมกระจายนั่นแหละนะใช่ว่านางก็จะรอดแหละครับชาติหน้าหนาใช่ว่าจะรอดเลย
เอาเอาตัวเองก่อนเลยงานนี้จะทำอะไรให้ลดน้อยถอยลงบ้างในฐานะลูกน้อง
อยากทดร้อยถอยลงใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ถ้านางนั้นปรงรักษาศีลได้ไหมเล่าแล
ได้ค่ะ
นางต้องทำร้อยวันแหละท่านเอ๋ยภาวนาถือศีลเลยนั่นแหละหนากินเจปิดวาจานั่นแหละคราไม่ยุ่งกับใครหนาแม้แต่เครื่องสื่อสารเอ๋ย
หนู หุ้นสื่อสารหนูกำลังเล่นหุ้นอยู่
เลี้ยงลูก
ตายคาที่
มีเด็กน้อยเหรอ
เปล่าค่ะหนูกำลังเล่นหุ้นอยู่
อ๋อเล่น
หนูต้องใช้ไลน์
เอออ่าเข้าท่านเทวดาให้ข้อมูลมาแล้วเธอไปตัดสินใจเองเพราะเธอเองก็อยู่ในฐานะร่วมร่วมกันทำงานนี้กรรมอาจจะน้อยแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่มีน้อยกว่าแต่ว่าอาจจะยังมาไม่ถึง เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาท
ค่ะ
ทำอะไรได้ก็รีบทำไป
ได้ได้ค่ะ
นะ
ค่ะ
แล้วกินเจร้อยวันอ่า ถือศีลร้อยวันกินเจปิดวาจาแล้วต้องทำอะไรอีกหรือเปล่าปล่อยสัตว์ปล่อยอะไร
ใช่แล้วท่านเอ๋ยพระพุทธรูปหนึ่งองค์เลยนั่นแหละนะผ้าไตรหนึ่งชุดแหละครับชุดขาวหนึ่งชุดก็ได้แลหนังสือสวดมนต์สองเล่มแหละท่านสังฆทานหนึ่งชุดนั่นแหละหนอปล่อยสัตว์ให้มากเป็นร้อยตัวแหละพอนี่แหละหนอเห็นเป็นเช่นนั้นเอ๋ย
อ้าวเธอรีบไปเคลียร์ของตัวเองก่อน
ได้ค่ะ
กำลังจ่อคอหอยอยู่แล้ว
หนูทำงานด้วยหนูต้องไปไปไปเคลียร์ออฟฟิศก่อนต้องมอบหมายงาน
ได้เธอไปจัดการแล้วกันนี่คือข้อมูลที่ให้เธอ พูดง่ายเฉียดฉิว
ค่ะ
อาจจะพูดง่ายถ้าไม่ทำมันก็อาจจะเป็นผลตามมาอีก เพราะเธอ ไปกับลูกพี่ลูกพี่ทำก็ต้องปรึกษาลูกน้องบางทีลูกน้องก็เสริมลูกน้องก็ชี้ลูกพี่ก็ตัดสินใจง่าย คนคนเดียวนะบางทีนะไม่กล้าทำอะไรบาปมากมายนักหรอกแต่ถ้ามีคู่หูเมื่อไหร่นะมันฮึกเหิมเอาเลยลูกพี่ผมเห็นว่าทำได้เลยลูกพี่ลูกพี่แน่นอนลูกพี่ไม่ต้องกลัวใคร
จะแจ้งเวลาท่านเอ๋ยสอดส่องดูทางเลยนั่นแหละนะ
อ๋อ
มีเดินเข้าออกตรงไหนแหละครับตรงไหนหนาเหมาะเถอะนั่นแหละท่านเป็นคนคอยดูจัดแจงทุกอย่างแลนางถึงแท้จัดแจงทุกอย่างตอนนี้ไงเล่าเอ๋ย
อ๋อชี้จุด พูดง่ายเป็น ต้นทางเป็นต้นหนดูสอดส่อง
หนูเป็นผู้ชายเหรอคะชาติที่แล้วที่ทำอ่ะ
เวลานี้พร้อมเวลานี้อยู่
หนูเป็นผู้ชายเหรอคะตอนนั้น
ก็น่าจะเป็นผู้ชายเลยเป็นผู้หญิงได้ไง เขาเป็นนักฆ่าอยู่แล้ว
หนูจะไป ไปกับ
ในอดีตใช่ไหม เขาต้องมีลูกน้องเป็นชาย ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยคงไม่เอาหญิงงงามเลยมาใช้เป็นลูกน้องหรอกนะก็เป็นชายนั่นแหละครับถึงให้เกิดมาเป็นผัวเมียหนารับใช้กันนี่ไงเล่าแล
อ๋อคู่หู อ้าวณเวลานี้เธอไปตัดสินใจวางแผนให้ดี ปลดเปลื้องตัวเองให้ได้เร็วที่สุดตามนี้นะ สาธุ นอกนั้นก็ทำใจ งานใหญ่ ปู่พญายมไม่พอใจวิธีการแบบนี้หรือบรรดาผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดถือว่า จะต้อง จะต้องเอ่อลงโทษยังไง
กรรมท่านเอ๋ยท่านยมเลยไม่ยุ่งเกี่ยวหรอกนะมันเป็นกรรมของเขาแหละครับยังไม่ถึงคราวหนาจะผ่อนแหละท่านแลยังต้องเสวยกรรมในจักรวาลกรรมนั้นหนามันต้องทำกันแน่แท้ให้จดจำหลาบจำกันแหละท่านไม่ใช่แต่ตอนการมารัดช่วงไม่ใช่เลย
เตือนสำหรับคนที่มีอำนาจมีอาวุธและก็มีอิทธิพลใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยใครเลยนั่นแหละนะคิดว่าเก่งฮึกเหิมนั่นแหละครับเบียดเบียนกันหนาระวังตัวให้ดี
อืมสาธุเอาอุทาหรณ์เตือนใจ